สวัสดีครับ อยู่กับผมที่เดเซียมนะครับ เมื่อคืนนะครับเป็นไงกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นบอลไทยนะครับ หรือว่าจะเป็นบอลอังกฤษเมื่อวานนะครับเข้าทุกคู่เลยนะครับบอลไทยที่เสียให้ไว้ 3 คู่สำหรับเมื่อคืน ก็กินเต็มกันอีกแล้วทุกคู่เลย ยินดีกับสมาชิกในครอบครัวเสียด้วยนะครับบอลไทยเราสเต็ป3แตกนะครับแล้วก็เต็งไป 3 ตัวก็แตกเช่นกัน เมื่อวานสรุปผลบอลไทยนะครับบุรีรัมย์นะครับเราลองไว้นะครับเล่นเชียงรายไว้นะครับลูกครึ่งนะครับแล้วก็เมืองทองนะครับเล่นต่อไป1ลูกแล้วก็แบงคอกก็เล่นเจ้าบ้านไปต่อไปราคา1ลูกก็กินเต็มกันมาหมดเลยนะครับสำหรับเมื่อคืน3คู่เน้นๆแล้วก็พรีเมียร์ลีกที่เสียให้ไว้สำหรับเมื่อคืนไม่ว่าจะรองไบรตันแล้วก็ต่อไปกับแมนซีเสียครึ่งก็ได้มาอยู่แต่สเต็ป3เมื่อคืนนะครับเราแตกกันอีกแล้วนะครับเมื่อคืนสเต็ป3เสียที่ให้ไว้ในกลุ่มครอบครัวก็จะรองแมนซีราคาปอปอแล้วก็เต็งไปที่เซลติกราคาลูกครึ่งก็กินเต็มเลยนะครับชนะ3-0เมื่อคืนสเต็ป3แตกแล้วนะครับเดี๋ยวจะขึ้นสถิติผลงานของเดือนนี้ให้บวกกันเยอะมากผลงานสถิติเดือนนี้บวกไป22วันเสมอ3วันแล้วก็แพ้แค่6วันเองถือว่าเดือนนี้เนี่ยบวกกันเยอะมากในกลุ่มในครอบครัวเสียนะครับใครที่สนใจอยากเข้าครอบครัวเดียวกันนะครับก็แอดไลน์ที่เสียคอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็เอาบอลมาให้พี่ๆอีกเช่นเคยเราไปจัดกันที่คู่แรกเลยสำหรับคู่แรกสำหรับค่ำคืนนี้นะครับอิปสวิชทาวน์เจอกับเซาท์แฮมป์ตันคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วในนัดล่าสุดก็จะเป็นฝั่งอิปสวิชทาวน์ที่เก็บชัยชนะมาได้ออกไปเยือน1-0ใน FA เซาท์แฮมป์ตันก็เก็บชัยชนะมาได้ที่เหลือ2นัดก็เสมอกันมาเราไปดูสถิติ5นัดล่าสุดของฝั่งเจ้าบ้านอย่างอิปสวิชทาวน์กันหน่อยตอนนี้นะครับสถิตินะครับชนะไปแล้ว4นัดแพ้แค่นัดเดียวนะครับออกไปเยือนคาร์ดิฟแพ้มานะครับฝั่งทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับฤดูกาลนี้เนี่ยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาฟอร์มดีแล้วนะครับแต่พอมาท้ายซีซั่นก็กัดท่อนกัดแท่นอีกเช่นเคยแต่ก็เริ่มกลับมาดีได้แล้วใน5นัดล่าสุดนะครับก็ชนะไป2นะครับเสมอ1แล้วก็แพ้ไป2เกมตอนนี้นะครับอิปสวิชทาวน์นะครับฝั่งเจ้าบ้านอยู่ที่1ของตารางแข่งไปแล้ว39นัดชนะ25เสมอ9แพ้แค่5เกมยิงไปถึง81ประตูนะครับเสียแค่49ประตูมี84แต้มฝั่งทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับที่เคยเล่นพรีเมียร์ลีกมาแล้วต้องตกมาเล่นแชมเปี้ยนชิพตอนนี้นะครับอยู่ที่4ของตารางนะครับแข่ง37ชนะ22เสมอ8แพ้ไป7เกมนะครับยิงไปแค่74ประตูเสีย 48 ประตูนะครับมี 74 แต้มยังมองว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยยังต้องการแต้มเพื่อที่จะยิกมาได้แต่ยังไงยังมองว่าเนี่ยผลงานอิปสวิชทาวน์นะครับดีกว่าเห็นเลยนะครับในฤดูกาลนี้วันนี้นะครับเรทเปิดราคามาที่อิปสวิชทาวน์ต่อเซาท์แฮมป์ตันราคาเสมอยังไงผมยังมองว่าเจ้าบ้านอย่างอิปสวิชทาวน์เนี่ยผลงานที่ดีกว่าอยู่แล้วเห็นยังไงยังมองว่าอิปสวิชทาวน์สามารถเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนผลทำนายไม่ 1-0 ก็ 1-1 สำหรับค่ำคืนนี้คู่ที่ 2สำหรับค่ำคืนนี้นะครับบียาเรอัลเจอกับแอตมาดริดคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะครับในนัดล่าสุดก็จะเป็นฝั่งแอตเลติโกมาดริดที่เก็บชัยชนะมาได้3-1แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เสมอกันมา2-2สถิติ 5 นัดล่าสุดของบียาเรอัลนะครับฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าบียาเรอัลยังทำผลงานได้ดีสถิติ 5 นัดล่าสุดก็ชนะไปถึง 4 เกมเลยแพ้แค่เกมเดียวในยูโรปาฝั่งทีมเยือนอย่างแอตเลติโกมาดริดเวลาออกไปเยือนเนี่ยยังไม่ดีสักเท่าไหร่สถิติ 5 นัดล่าสุดของแอตเลติโกมาดริดตอนนี้แพ้ไปถึง 3 เกมชนะ 2 เกมตอนนี้แอตเลติโกมาดริดอยู่ที่ 5 ของตารางแข่งไปแล้ว 29 นัดชนะ 17 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ไปถึง 8 เกมนะครับยิงแค่ 54 ประตูเสียไปถึง 34 ประตูมี 55 แต้มห่างจากที่ 4 แค่แต้มเดียวบียาเรอัลของเราฝั่งเจ้าบ้านตอนนี้อยู่ที่ 10 ของตารางแข่งไปแล้ว 29 นัดชนะ 10 เสมอ 8 แล้วก็แพ้ไปถึง 11 เกมยิง 47 ประตูเองนะครับแล้วก็เสียไปถึง 51 ประตูถือว่ายังเสียเยอะเลยมี 38 แต้มตอนนี้อยู่ที่ 10 ของตารางแล้ววันนี้เรทเปิดราคามาที่ แอตเลติโกมาดริดต่อบียาเรอัลราคาปอปอแล้วตอนนี้ลงมาเหลือปอปอแล้ววันนี้นะครับต้องกลับมาเตะกันใหม่อีกครั้งหนึ่งผมยังมองว่าเนี่ยต่อให้บียาเรอัลผลงานดีก็จริงแต่ยังมองว่าตัวผู้เล่นเนี่ยยังไม่ดีสักเท่าไหร่ฝั่งแอตเลติโกมาดริดก็แพ้ให้กับบาร์ซ่ามานะครับในนัดล่าสุดแล้ววันนี้นะครับต้องมารับอย่างแอตเลติโกผมยังมองว่าบียาเรอัลเนี่ยสามารถรับอยู่ได้อย่างแน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้ขอลองไปที่บียาเรอัลราคาปอปอนะครับเราไปลุยกันตัวที่ 3สำหรับค่ำคืนนี้นะครับโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกปอร์ติโมเจอกับบาก้าคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วส่วนมากที่เคยเจอกันก็จะแพ้ทางบาก้าตลอดเลยนัดล่าสุดบาก้าก็กดไป4-1แล้วก็เล่นในบ้านบาก้าบาก้าก็กดไป6-1สถิติ 5 นัดล่าสุดที่เคยเจอกันก็จะเป็นฝั่งบาก้าที่เก็บชัยชนะไปถึง 4 เกมแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองในบอลกระชับมิตรฝั่งเจ้าบ้านตอนนี้ยังมองว่าฤดูกาลนี้เนี่ยย่ำแย่มากๆเลยเขายังมองหนทางที่จะชนะไม่ได้เลยพอเปิดฤดูกาลใหม่มา5นัดล่าสุดนะครับก็ยังไม่ชนะใครเลยเสมอไป2เกมแพ้ไปถึง3เกมฝั่งทีมเยือนอย่างบาก้าฤดูกาลนี้ทำผลงานได้ดีมากๆ5นัดล่าสุดก็ชนะไปถึง4เกมเสมอแค่เกมเดียวตอนนี้บาก้าอยู่ที่4ของตารางแข่งไปแล้ว26นัดชนะ16เสมอ5แล้วก็แพ้ไป5เกมยิงไป55ประตูเสีย34ประตูมี 53 แต้มตอนนี้ยิกโปโตอยู่ ฝั่งทีมเยือนอย่างปอติโมนะครับตอนนี้แข่งไปแล้ว 26 นัด ชนะแค่ 6 เกมเองเสมอ 5 แล้วก็แพ้ไปถึง 15 เกม ยิง 24 นัดยิง 24 ลูกเสียไปถึง 53 ลูกมี 23 แต้มตอนนี้ก็ยังลุ้นหนีตกชั้นอย่างแน่นอน แล้ววันนี้ต้องมาเจอทีมเยือนอย่างบาก้า ผมยังมองว่าวันนี้เนี่ยราคา 1 ลูกเนี่ยบาก้าเรารอลุ้นแค่ลูก 2 แค่นั้นเอง ผลทำนายนะครับยังมองว่าบาก้าชนะขาดอย่างแน่นอนไม่ 2-0 ก็ 3-0 ตัวที่ 4สำหรับค่ำคืนนี้เราขอเล่นกันที่บอลนอกกันหน่อยเนาะเมื่อคืนเล่นบอลนอกไปอย่างเซลติกก็กินเต็มกันมาอีกแล้วเราไปลุยกันเลยนะครับที่บอลสวีเดนคู่ AIK โซนาเจอกับวาเทลาคู่นี้นะครับเคยเจอกันมาแล้วสถิติที่เคยเจอกันใน 5 นัดล่าสุดก็เสมอกันมา 4 นัดเลย แล้วก็เป็นฝั่ง AIK โซนานะครับที่เก็บชัยชนะมาได้ฤดูกาลนี้นะครับตั้งแต่สวีเดนคัพ AIK โซนานะครับทำผลงานได้ดีมากๆ ยังไม่แพ้ใครเลยชนะไปถึง2 เกมนะครับเสมอ 3 เกมนะครับฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างวาเทล่าเนี่ยฤดูกาลนี้เนี่ยตั้งแต่สวีเดนคัพก็ยังทำผลงานได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับแล้วมาจาก D2 ด้วยสถิติ 5 นัดล่าสุดนะครับก็เสมอ 4 นะครับแล้วก็แพ้ไป 1 เกม แล้ววันนี้เรทเปิดราคามาที่ให้ AIK โซนานะครับต่อราคาครึ่งควบลูก ผมว่าวันนี้เนี่ย AIK โซนาสามารถกินเต็มได้อย่างแน่นอน แล้วก็วันนี้เปิดลีกนัดแรกด้วย ผมว่าเจ้าบ้านอย่าง AIK โซนามีดีแน่นอน ผลสกอร์ที่คาดไว้นะครับไม่ 2-0 ก็ 3-0 อย่างแน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้เอาไปใส่บอลติงบอลเดี่ยวได้เลยสำหรับวันนี้ผมที่เดซีอาร์อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้กันด้วย อย่าลืมใครที่อยากเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกับเสี่ยก็แอดไลน์ที่เสี่ยคอมเมนต์ไว้ได้เลย วันนี้ผมดีเจเสี่ยอาร์มนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ